बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ก็คือ หลักปฏิบัติ ในทางที่ดีในการดำเนินชีวิตเพื่อไปสู่ความสำเร็จในอนาคต เพราะฉะนั้นหลักปฏิบัติของเราตอนนี้เราเป็นนักเรียน ภาษาพระเรียกว่าเป็นยุวะ ยุวะก็คือผู้อ่อน อ่อนในที่นี้หมายถึงว่าอ่อนทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังความคิดกำลังสติปัญญา และก็กำลังการประพฤติปฏิบัติด้วย ปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าโลกเรามันไปเร็ว หมุนเร็ว ไปตามกระแสของโลก เพราะนั้นเมื่อเราไม่มีหลักยึด เราก็จะหลุด หรือหลงไปกับกระแส แล้วพวกกระแสเนี่ยอาจารย์อยากยกตัวอย่างว่ามันกระแสน้ำ เมื่อเราลงไปในกระแสน้ำที่มันพัดไปเนี่ย เรามีกำลังไม่พอเราก็จะอ่อนล้าแล้วก็จมไปในที่สุด อนาคตก็มืดลงไป แต่ถ้าเราตามกระแสทัน หรือเรามีหลักยึดเราก็สามารถที่จะมีชีวิตรอดปลอดภัยได้ เพราะฉะนั้นหลักคุณธรรมจริยธรรมที่ เราวิทยากรคือพระอาจารย์สมชาย นำมา ชี้แนะหรือกล่าวบอก เราก็ควรจะจดจำซึมซับไว้เป็นเล็กน้อย เพราะว่าคุณธรรมนี้ท่านบอกว่า เป็นเครื่องเลี้ยงใจ ชีวิตเรา ถามว่ามีอะไรที่สำคัญ ก็คือชีวิตเรานี่มีอะไรบ้างที่มันสำคัญในชีวิตเรา พูดตรงๆก็คือหนึ่งที่สำคัญในชีวิตเราก็คือชีวิตเรานี่แหละ มันสำคัญกว่าอะไรทุกอย่างในชีวิตของเรา ทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ตามมันไม่สำคัญเท่ากับชีวิตเราหรอก แต่ชีวิตเรามีองค์ประกอบสองอย่างคือกายกับใจ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า เราเนี่ยจะไป ดูแลกายเป็นพิเศษใช่ไหม เราจะดูแลกายเนี่ย สร้างสรรค์กายเจริญเติบโตอะไรก็แต่ใจเราไม่ค่อยได้ดูแล มักจะปล่อยวางเพิกเฉยละเฉย กายเรา ยังมีวันพักผ่อน แต่ใจเราไม่มีวันพักผ่อนเลย24 ชั่วโมง ทำตามหน้าที่ ตอนนี้ให้รู้ว่าเราทำหน้าที่อะไรอยู่อย่าละเลยหน้าที่ แล้วก็อย่าทำเกินหน้าที่ อย่าทำเกินหน้าที่อย่าละเลยอย่าทำเกินและกับ
ไอ้ตัวนี้มันพังไปแล้วปุ่ม
พระอาจารย์สมชาย
อ๋อต้องกดนี่
มาตาโอนที่ท่านได้มาแนะนำแล้วก็พระอาจารย์
นะกดอีกทีดับ
แยกให้ได้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว คำนี้จะสอนเด็กมาตลอดนะคะฉะนั้นก็จะมีสิ่งอื่นๆที่จะต้องงอกเงยเจริญงอกงามก็ต้องฝากท่านพระวิทยากรพระมหาสมชายในการอบรมดูแลนะคะตลอด2วันนี้ก็ คิดว่าสิ่งดีๆน่าจะ เกิดขึ้นในจิตใจเบิกบานในจิตใจของเด็กตลอดระยะเวลา2วันนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจเรามีพระวิทยากรที่มีความรู้อันดับหนึ่งแล้วตอนนี้ เป็นความรู้ที่เราได้จากนอกห้องเรียนเป็นความรู้ที่เราได้นอกจากคุณครูที่สอนเรามาวันนี้เราจะมาสัมผัสอีกสถานการณ์หนึ่งนักเรียนก็เก็บเกี่ยวเอาความรู้เอาสิ่งที่ดีๆกลับไปแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้
ธรรม กร ส่วน แห่งองค์ พระศาสดาจารย์ สองสัจสัญญาณ สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนะโดยมั่งพ้น เป็นแต่ถึงยน และเข้า ทางนฤพาน สมญาโลดอพิสดา อันลึกโบราณ พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกทั้งต้นทางกำไร นางขนางคานไทย ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดูจะคอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอ โอนอ่อนอุตมง น้อมคำสั่ง ด้วยจิตและกายวาจา
อุชุปฏิปันโน
เห็นแจ้งใจสัตว์เจ็ดบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตัดไฟ ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างจากข้าศึกปอง บ่มีลาพร ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไทย สร้างแก่โลกไกล และเกิดพิบูลพูนพ้น สมญา สะอาด สว่าง สงบ สติ หนึ่งมารยาททาง กาย สองคำพูด รู้จักระวัง อาหารยังไม่เสร็จลูกเดี๋ยวเสร็จหลวงปู่บอกเอง
ไอ้ชิบหาย ขนาดนี้แล้วทำไมยังถึงไปโรงเรียนอีก ผมจะนอน นอนไม่อิ่มเลย มึงอย่ามัวแต่หลับไหลลุกขึ้นอาบน้ำอาบท่าไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านแม่เราเป็นงี้ไหม ยายเราเป็นไหม
โอ้ยายไม่รู้สี่รู้แปดเลยช่วงนี้มีวิกฤตโควิดโรงเรียนเขาหยุด โธ่ นั่นมึงอย่ามาเนียนไอ้
เรียกว่าไอ้อะไร พูดเพราะหรือไม่เพราะ ดีไม่ดี เราอยากให้เขาเรียกอย่างนี้ไหม ไม่อยาก แล้วมีคนเรียกเราไหม นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวปล่อย แถวไหนตรงแถวไหนดีแถวนั้นไปก่อน ถ้าเราเอาสลึงหนึ่งก็ได้ก็ตัด เห็นไหม ถ้าเป็นไอติมขนมปังรู้จักไอติมขนมปังไหมปอนๆน่ะ แล้วใส่ไอติมน่ะ50 ตังค์ ต่อปอนด์ ถ้าบาทก็ได้2 ปอนด์ไม่แค่นั้นอิ่มเลยอ่ะ ค่าเงิน สมัยก่อนตอนนี้เราลาวยิ่งกว่าเรานะ สมัยก่อนลาวนี่เขามีเงินประมาณ เช่น 50,000 บาทไทยเนี่ยเท่ากับประมาณ50 ล้าน50คนมีเงินไปขอผู้หญิงลาวปุ๊บโอ้โห 4-5 หมื่นบาท 40,000 บาทเนี่ย มีเงินเท่ากับราคา50 ล้าน50 ล้านกีบตอนนี้ รู้ไหม50 ล้านกีบเหลือแค่หมื่นกว่าบาท แลกเป็นเงินไทยอ่ะ นี่เงินหมื่นกว่าบาทไปแลกเป็นเงินลาวได้50 ล้าน นี่คือค่าเงินที่เปลี่ยน ชีวิตถ้าพวกเรานั่งเฉยๆสมมุติเราเก็บเงินไว้ล้านหนึ่ง ตอนนี้มีค่าล้านหนึ่ง อีก20 ปีข้างหน้าค่ามันอยู่ครบล้านไหม ไม่แล้ว มันอาจจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง ถ้าไปเทียบกับค่าทองเข้าใจยัง สมมติตอนนี้เธอมีเงิน1 ล้านเธออาจจะซื้อทองได้ นะ100 บาท ผ่านไป20 ปี1 ล้านของเธอซื้อทองเหลือได้แค่ เท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งไหม สมมติประมาณ หายไปจริง เพราะนั้น เงินทองของมีค่ามันหายแต่ความรู้หายไหม ไม่หาย เพราะนั้นพึงรู้ไว้ว่าคนที่มีความรู้น่ะ จะสามารถที่จะ เพิ่มมูลค่าได้ตลอดเวลา คนที่ดูแลเรา ห่วงเราทุกอย่าง เสื้อผ้า อาหาร คนที่คิดได้ระลึกได้ เรียกว่าความกตัญญู ยากไหม พุทธเจ้าถึงบอกว่าบุคคลหาได้ยาก มีสองประเภท คือบุพการี สอง กตัญญู คือคนที่จะคิดถึง บุญคุณของแม่สักนิด ทุกวันเราตื่นเช้าขึ้นมา เราคิดถึงใครคิดถึงตัวเอง คิดถึงอาหาร แต่เป็นอาหารของแม่ไม่ได้คิดถึงแม่ คิดถึงเงิน ไม่ได้คิดถึงแม่ เป็นแค่เงินของแม่ บางคนใช้แม่ มากมาย แม่ หลับตา ดูตัวเอง ไม่มีกิน ใครที่ดูแลเราแม่เรา ไม่มีใช้ใครที่ดูแลแม่เรา เรากลับบ้านช้านิดแม่ก็ห่วงแทบตาย เคยคิดไหม นี่แหละความรัก เราทุกคนเกิดมาจากความรัก ที่เขาทำให้เรา ฉะนั้นชีวิตแม่ไม่ใช่ยาคู กตัญญูก่อนหมดอายุ ยากไหมที่จะคิดถึง คิดได้ไหมลูก ระลึกเห็นหน้าแม่ตัวเองได้ไหม ทุกอย่างที่แม่ทำให้เราเสื้อผ้าอาหาร ดูแลเราทุกอย่าง นั่นแหละคนไหนคิดได้ สิ่งที่ผ่านมาได้ชื่อว่ากตัญญู ลืมตาขึ้นมา ใครที่คิดไม่ออก ทางนี้ลูก บอกใจตัวเองสักนิด ว่าชีวิตเรา คือความรักที่สุดของแม่ ทางนี้ลูก อย่าไปมองคนอื่นมองใจตัวเองถึงจะเห็นความกตัญญู เวลาที่ความกตัญญูมันเกิด มันจะตื้นตันในใจ น้ำตาจะไหล คนที่เห็นความกตัญญู ผู้ชายคนนี้ เขาโตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหม สิ่งที่เขาเห็นคืออะไร ตอนนี้คืออดีต เนี่ยแบบเนี้ย ความรู้สึกแค่เนี้ย การระลึกถึงความดีของแม่แบบเนี้ย เรียกว่ากตัญญู ส่วนกตเวทีคือการตอบแทน เช่น แม่ให้ล้างถ้วยล้างชามให้ช่วย ให้ถูบ้านกวาดบ้าน ให้ช่วยทำงาน เอ้ย ช่วยหน่อยที่แม่ปวดเมื่อยขามา เคยนวดให้ไหม แม่เวลากินมีของอร่อย เวลามีของอร่อย ระหว่างแม่กับลูกใครได้กินก่อน ลูก พระอาจารย์เนี่ยมีของอร่อยอะไร สมัยก่อนหายาก แม่ได้มา ทุเรียนหน้านี้มีทุเรียนอยู่นะ ที่แม่ไม่กินนะ เอามาให้ลูกกินก่อน ทั้งที่อยากกิน แต่อยากให้ลูกกินมากกว่า เรา เคยคิดไหม เคยรู้ไหม ตอนนี้ มีไหมภาพแห่งความทรงจำของเรา เคยไหม เคยบอกรักแม่บ้างป่ะลูก การบอกรักไม่ต้องรอวันแม่ ความรู้สึกที่รักเมื่อไหร่ บอกไว้ซะตอนนั้น น้ำนมที่ไหลมา เคยกินนมแม่ไหม จำได้ไหม กินนมแม่หรือนมวัว กินนมอะไรฮะ
นมเปรี้ยวครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
และที่โตมานี่เพราะนมเปรี้ยวใช่ไหมลูก
ไม่รู้ครับ
ที่โตขึ้นมาเนี่ยเพราะนมแม่หรือนมเปรี้ยว
ไม่รู้ครับ
นะ ว่าไงครับ อร่อยไหมขนมปัง ดูโน่น ดู รักแม่ไหม รักแม่ไหม
รัก
นั่งดิ ทางนี้ลูก เคยกอดแม่ไหม
ใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขา แค่ตัวเรารู้เราชังเขาปะไร ใครจะชัก ใครจะแช่ง ใครจะแกล้ง ใครจะยันก็ให้ช่างหัวมัน ก็ให้ปล่อยเขาไป ใครจะชม ใครจะเชิด ว่าประเสริฐเลิศรู้ ตัวเรารู้เราอยู่ ปล่อยเขาชมไป ใครจะรัก ใครจะเกลียด ใครจะเสียด ใครจะสี ก็เรารู้ตัวดี ปล่อยเขาทำไป เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตาย เอาอะไรมากมายในความอนัตตา โลภไปทำไมช่วงชิงแข่งขัน สุดท้ายเหมือนกันต้องไปป่าช้า จะเอาอะไรแค่รักโลภโกรธหลง ไม่มีความมั่นคงบนกิเลสตัณหา เกิดแก่เจ็บตายยายจะไปยึดมั่น สัพพะสังขารล้วนอนิจจา ปล่อยวางมันเสีย ทุกโข ติณณา